ถ้าท่านมีปัญหาสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันอุดตันน้ำตาลในเลือดสูงข้อเข่าเสื่อมไมเกรนหรือนอนไม่หลับปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าท่านดูแลสุขภาพด้วยการทานโอเมก้า3จากน้ำมันถั่วอินคาเพราะในน้ำมันถั่วอินคามีโอเมก้า3 6 9วิตามิน A และ E ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย น i เคโออินคอให้โอเมกกาสามมากกว่าน้ำมันปลาถึง3เท่าช่วยดูดซึมแคลเซียมมาบำรุงกระดูกได้ดีขึ้นช่วยรักษาความแข็งแรงของเยื่อหุ้มเซลล์ซ่อมแซมระบบการไหลเวียนของเส้นเลือดสลายไขมันที่เกาะอ,อยู่ในเส้นเลือดป้องกันปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดตีตันหรือแตกน i เคโออินคอผลิตจากทัวอินคาที่ได้มากรฐานสายพันจากเปรู และได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยม AEC ASEAN Awards จึงมั่นใจได้ถึงคุณภาพและความปลอดภัย